สวัสดีค่ะคุณท่านวันนี้เป็น อี พี พิเศษนะคะของทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ วันนี้หนูได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดนางพญานะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ นำภาพบรรยากาศภายในวัดมาฝากพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ขอขอบคุณคุณท่านทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจเช่าบูชาพระเครื่องของทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ วันนี้หนูได้นำรายได้ส่วนหนึ่งจากการแบ่งพระเครื่องให้กับคุณท่านนะคะนำมาอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ คุณท่าน วัดนางพญาค่ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันค่ะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ ก็จะเป็นวัดเก่าแก่ชื่อดังของจังหวัดพิษณุโลกค่ะคุณท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูได้นำพระสวยๆมาแบ่งปันคุณท่านอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามหนูให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูหาพระสวยๆมาแบ่งปันคุณท่านค่ะ นางพญาองค์ใหญ่มากๆค่ะ สวยงามมากค่ะคุณท่าน อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ ขอบคุณคุณท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามช่อง